สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้วันที่ 18 มกราคม 2565 นะครับผมกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมและคลิปนี้นะครับผมไม่ได้เป็นการชี้นำในการลงทุน แต่ว่าผมจะชวนให้ทุกคนนั้นกินแกรนเน่กันนะครับผมที่มีประโยชน์และมีธัญพืชในคุกกี้นั่นเองนะครับผมมีประโยชน์ 80 แคลอรี่ มีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอน ถึงผมจะไม่การันตีเรื่องกำไร แต่ผมการันตีว่ากรันเน่อร่อยจริง โอเค แล้วเราก็มาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto Currency กันนะครับผม เอาเป็นว่าเนี่ยช่วงนี้นะผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดูช่องผมนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเล่นสั้นนะก็ต้องขออภัยด้วยนะผมสำหรับคนที่ต้องการกำไรแบบวันนี้ซื้อวันนี้ขายอะไรนี้นะผมก็ผมไม่ได้การันตีด้วยนะผมว่าทุกคนจะต้องได้กำไรนะไอคนที่บอกว่าเฮ้ยมาลงนี่สิแล้วจะได้กำไร 100% 200% อะไรกันเนี่ยนะผมให้ตีมันไปเลยนะครับผมว่ามันเป็น scam นั่นเองมีการหลอกลวงอะไรพวกนี้นะผมแล้วคนที่ชวนกันไปเนี่ยไปลงแล้วราคาเหรียญแบบโดนทุบเอาทุบเอาทุบเอาอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยน่ากลัวแล้วแหละก็ต้องพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะผมว่าเงินของคุณเนี่ยคุณก็ต้องศึกษาดีๆนะผมว่าคนที่เขามาชวนเราเนี่ยเขาเป็นใครแล้วตัวโปรเจกต์ตัวไหนนะผมที่มันเอาไปใช้ไปทำอะไรกันแน่นะผมก็ได้บอกได้แค่นี้แหละครับผมนะเพราะว่าชี้ไปชี้มาเขาก็ปิดปากเอาอะไรดื้อๆโง่ๆอะเนาะ ขู่จังเลยเห็นของจริงก็ไม่กลัวหรอกเพราะมันไม่มีลายเซ็นโอเคเรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin กันดีกว่านะครับผม Bitcoin และตลาดโดยรวมนะครับผมเมื่อวานเนี่ยเนี่ยที่ผมบอกว่าใน Discord นะครับผมบอกว่าเฮ้ยทุกคนมาดูอะไรนี่เว้ยสุดยอดของความเป๊ะของผมเว้ยกล่องตัวเนี้ยผมตีไว้ตั้งนานแล้วแล้วเป็นไงบ้างลงมาเป๊ะแล้วกลับขึ้นมาตรงนี้กลายเป็น fake out ออก <laughs> คืองี้สามเหลี่ยมตรงนี้นะผมตีไว้เล่นๆนะผมในช่วง time frame 4 ชั่วโมงใช่ไหมว่ามันจะต้องมาเลือกทางแน่นอนนะครับผมอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าการยก low ยก low นั่นเองนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเพราะว่า time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันอันเนี้ยถือว่าเป็นการยก low แล้วแหละแต่ว่ามันต้องย้ำอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับผม time frame 4 ชั่วโมงถ้า time frame 1 day เนี่ยเราจะเห็นว่ามัน มีการเกิดอะไรเนี่ย divergence ป่ะมันอ่อนมากอะเนาะเลยแบบยังไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าตรงนี้กับตรงนี้เป็น convergence กันก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมนะตรงนี้ โอเค ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่แบบมันยังเดินทางของมันอยู่ไปนะครับผม พอมา test ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ทุกคนแบบโอ้ย แม่งน่ากลัวมากเลยนู่นนี่นายมาดู Fear Indicator กัน Fear Indicator ก็บอกว่าอยู่ใน Extreme Fear อีกแล้ว 24 ยังอยู่ที่ 24 กันอีกเหรอวะ คืองานไม่วนอย่างเงี้ย Fear Extreme Fear อะไรก็ว่ากันไป แต่ช่วงนี้คือมันยังอยู่ในช่วง Extreme Fear รัวๆเลยนะครับผม อาจจะเป็นเหมือนที่ผมคาดไว้ก็ได้นะ ก็คือลงมาปั๊บใช่ป่ะ ลงมาปั๊บอีกรอบหนึ่งลงมาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ลงใช่ป่ะขึ้นอันลงปั๊บนี่อีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือมันลด low ลด high ไปเรื่อยๆนะครับผมนะอาจจะเป็นแบบfalling wedge หรือไม่ก็เป็นทำ flag อย่างนี้นะผมมาทำ flag อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะ โอเคเรามาดูทรงของ time frame week กันดีกว่านะครับผม time frame week เนี่ยก็ตั้งแต่วันจันทร์มานะครับผมมันก็มีแต่ราคาลดลงมาเรื่อยๆนะครับผมก็อาจจะเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ทีเนี้ยสังเกตดูตัวนี้นะผมกับตัวเนี้ยมันต่างกันมากเลยนะผมเพราะว่ามันลงมาเสร็จปุ๊บแล้วดึงกลับไปแต่ volume เนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็น่าจะเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมที่เริ่มที่จะกลับตัวเนาะคือตอนนี้มันเป็นวันอังคารนะผมก็ยังตอบอะไรมากไม่ได้สำหรับ time frame week แต่สิ่งหนึ่งที่เจอใน time frame week นะผมนั่นก็คือCDC Action Zone นะผมหรือ 12 26 นะผมมันตัดลงมาแล้ว confirm ตรงนี้นะถ้าเมื่อไหร่เนี่ยตรงเนี้ยสีแดงนะครับผมสีแดงกลับมาเป็นสีแดงเนี่ยมันก็จะเป็นการ confirm ว่าเอ้ยมันราคาเป็นเทรนหมีแล้วนะอะไรอย่างนี้นะผมก็คือเส้นตรงเนี้ยมันเป็น lag indicator เล็กน้อยนะก็เหมือนกับตรงช่วงตรงนี้นะผมนะก็ผมคิดว่านะมันน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตรงนี้ ตรงนี้ที่มันมีการตัดลงนะผมแล้วก็อีกประมาณสัก3 week 4 week อะไรสักเดือนหนึ่งนะครับผมลงมาตรงนี้สักเดือนหนึ่งแล้วก็ขึ้นต่อ <laughs> อะไรอย่างงี้นะผมก็ดูกันต่อไปนะผมว่ามันยังสามารถไต่เส้นตรงนี้ได้อีกหรือเปล่าเรามาดูทางด้าน dominant กันนะผม dominant เนี่ยเราเปิด time frame 1 day นะผมเราจะเห็นได้ว่ามันมีการ rebound เกิดขึ้นนะผมก็คือมันตกอ่ะไอตรงช่วงเมื่อวานเนี่ยราคามันตกแบบสุดกู่เลยนะครับผมก็ทำให้ dominant ของมันเนี่ยมันกลับขึ้นมาแล้ววันนี้มันแดงเรียบร้อยใช่ป่ะวันนี้มันจะต้องเขียวนะก็ลงมาต่ออะไรประมาณนี้นะผมก็ดูพวก Market Cap นะผม Market Cap เนี่ยก็ดูทรงก่อนเลยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวของเจ้า Market Cap เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันลงมากี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะผมสรุปก็คือลบไป 3.39 นะครับผม ในขณะที่ Market Cap รวมจริงๆนะครับผม มันลดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เลย ลงมาถึงช่วง3%นะครับผม แสดงว่าเอาคอยเนี่ยเงินถูกเอาออกเยอะมากที่สุดนะครับผมประมาณ 3.39%นะเต็มที่เลยนะครับผม แต่วันนี้ Dominant อาจจะลดลงนะครับผมก็อาจจะมีสัญญาณที่ดีสำหรับในการซื้อเอาคอยก็ได้ โอเค เรามาดู ETH กันต่อนะครับผมเรามาจิ้มปุ๊บ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนหน้าตาของมันจริงๆวะเนี่ย <laughs> โอ้ย คือ ETH เนี่ย หน้าตาเหมือนเจ้า Bitcoin เลยนะผมในช่วงนี้นะก็ไม่น่าจะมีอะไรคุยมากนะผมนอกจากที่ว่าเราดู time frame 4 ชั่วโมงเลยแล้วกันนะผมมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมถ้าเกิดว่ามีการพักตัวของ Bitcoin นะครับผม ก็วันนี้น่าจะไปขึ้นไปชนแถวแถว331 อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็อาจจะมีการบีบลงมาก็ได้นะครับผมก็อาจจะเป็นแบบเส้นนี้เส้นนี้ รูปป้านแบบนี้นะครับผมขึ้นมาปั๊บขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้ก็ได้นะครับผม ผมมองเป้าไม่ได้เลยว่ะ แต่เอาไปว่าตอนนี้นะผมมันก็ ทำตัวที่มันจะโค้งลงก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็อาจจะมีการแบบลงขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาแน่นอนนะครับผมว่ามันจะต้องขึ้น เพราะว่า Stoch RSI เนี่ยมันลงมาสุดแล้ว ต่อไป BNB นะครับผม BNB นี่ทรงแปลกๆวะ ผมว่าแปลกๆนะ เพราะตอนนี้การเผาเหรียญของเจ้า BNB ตอนนี้นะผมมันก็ทำทรงแบบเผาทุก transaction ใน DeFi อะไรพวกนี้นะผมแล้วก็เผาทุกที่มันเป็นค่า fee ค่าแก๊สอะไรพวกนี้นะผมก็เผามันให้หมดเลยนะผมราคามันจะได้ดีดนะแต่จริงๆเนี่ยมันดีดลงนะครับผมถ้าเกิดมันเป็นขาลง แต่ถ้าเกิดขาขึ้นเนี่ยเอาแน่นอนเลยว่ามันดีดขึ้นอย่างรุนแรงนะโอเคใน time frame 1 day เนี่ย engulfing ตรงนี้เกิดขึ้นแล้วนะผมพุ่งขึ้นมาปั๊บเนี่ยแต่ว่าลูกพี่ใหญ่เนี่ยจะเอายังไงต่อก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมมองว่ามันน่าจะลงประมาณช่วงประมาณ 451 ก่อนนะลงมาปั๊บขึ้นปั๊บลงมาอย่างนี้อ่ะค่อยขึ้นต่อนะก็ได้นะผมตราบใดเนี่ยที่มันยังไม่เกินเส้นนี้นะผมก็ยังไม่นับว่ามันขึ้นแล้วนะต่อไปโซลาร่านะผมโซลาร่านี่ก็ยังมีการแบบอยู่ที่ฐานตรงที่ผมอยู่ในกรอบเหลืองอะเนาะยังไม่ค่อยชัดเจนนะผมสำหรับทิศทางของมันนะผมดูเส้น EMA เนี่ยมันก็ยังพยายามที่จะไต่เส้น EMA 200 มาตลอดเรื่อยเปื่อยนะครับผมแต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันควรจะทำเลยตอนนี้ก็คือการลงมานะครับผมก็คือลงมาช่วงประมาณช่วงโซนนี้ น่าจะลงมาช่วงประมาณ 128 ก็ได้นะครับผมแต่ ซ้ำร้ายเอาซ้ำร้ายแบบซ้ำร้ายจริงๆเลยนะผม 81ถึง67 อาจจะ ออกมาก็ได้นะต่อไปลูน่านะผมโอ้โหลูกรักของผมมันลงมาอีกแล้ว นี่ เมื่อคืนเนี่ยผมนั่งตีเส้นเล่นๆนะผมปรากฏว่าการขยับเคลื่อนที่ของกราฟเนี่ยมันเป็นรูปrising wedge นะครับผม rising wedge เนี่ยคืออะไรลงมาปุ๊บใช่ป่ะขึ้นลงขึ้นอย่างนี้แล้วพอมันแหกเส้นตรงนี้แสดงว่ามันลงนะครับผมยังเป็นขาลงอยู่นะ ยังโล่งใจอยู่ว่าเนี่ยผมได้ซื้อมาแล้วนะครับผม <laughs> โอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมไอ้ตรงนี้คือลงมาใช่ป่ะเสร็จแล้วมันขึ้น R1 R2 อันนี้1ใช่ป่ะขึ้น1ใช่ป่ะขึ้น1ลง2ใช่ป่ะ3ยาว4แล้วก็อันนี้5แล้วก็ลง A B C อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ลงไปต่อ นั่นเองนะครับผมก็เป็น Elliott Wave คลื่นย่อยในนี้นะผมก็เป็นรหัส535ป่ะไม่แน่ใจอันนี้เดี๋ยวไปดูเปิดตำราดูอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่เอาเป็นว่าตรงเนี้ยมันลงมาใช่ป่ะอันนี้1อันนี้2อันนี้3อันนี้น่าจะ4ใช่ป่ะแล้วก็5ลงต่ออะไรอย่างนี้นะครับผมก็5ถ้าเกิดว่าเอาเต็มที่เนี่ยตอนนี้57ดอลน่าจะมีให้เห็นกันนะครับผมถ้าเกิดยังลากอยู่นี้อยู่ต่อไปเป็น Polkadot นะครับผม Polkadot เนี่ยผมมองว่ามันแข็งที่สุดในตลาดเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถทะลุตรงนี้แนวนี้ได้เลยนะผมเส้นนี้มันก็ยังมีการลด high ลด high ไปเรื่อยๆนะผมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย low เนี่ยก็ยังลดอยู่นะครับผมก็ยังเป็นเส้นที่ว่า falling อยู่ ใช่ไหมถ้าเราดูกันตรงๆใหญ่ๆเลยนะผมแล้วก็ลงมาปั๊บ1 2อันนี้อาจจะเป็น3ตรงนี้ก็ได้นะผมก็อาจจะลงมาช่วงประมาณ18ดอลถึงช่วงประมาณ14ดอลนะเป็นไปได้นะครับผมแต่ตรงเนี้ยผมมองว่าน่าซื้อคือจุดตรงนี้ ถูกไหมซึ่งการน่าซื้อของผมเนี่ยผมอยากจะลองไว้ตรงนี้นะผมแล้วทีเนี้ยจุด cut loss หรือจุดยอมแพ้เนี่ยคือตรงนี้นะผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันลงมาจริงๆเนี่ยก็ต้องมายอมแถวๆตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็มาช้อนใหม่ช่วงนี้นั่นเองเนี่ยผมก็พูดได้แค่นี้แหละเนาะ โอเค ADA นะผมอ๋อลูกรักหลายๆคนนะบอกเลยว่าตอนนี้นะผมมันถ้าดู time frame 1 day เนี่ย ถ้ายังไม่พ้นเส้นเนี้ยถ้ายังไม่พ้นเส้นนี้นะผมก็เตรียมตัวร่วงต่อแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันหมดแรงใช่ไหมมันหมดแรงเนี่ยมันจะลงมาช่วงประมาณสัก 1.39 ดอลก่อน ถ้า 1.39 ตรงเนี้ย มันไม่สามารถยืนอยู่ได้นะผมก็แหละลงมา ตรงนี้เลยจ้าตรงนี้ช่วงประมาณสัก1ดอลก็คือใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยปล่อยให้ลงมา1ดอลก็ได้นะผมถ้าเกิดพวกเล่นสั้นเนี่ยอาจจะ short ลงมาตรงนี้ก่อนก็ได้นะ อันนี้ผมมองให้ดูเลยนะผมว่าภาพรวมตอนนี้มันเป็นยังไงนะผม สิ่งที่สังเกตนะผมคืออันนี้คือ wave 1ใช่ไหมอันนี้ wave 1อันนี้คือ 1 2 3 4 5 กันมาเรื่อยเปื่อยใช่ป่ะแล้วพอจบขา C ปุ๊บขึ้น 1 2 ใช่ป่ะแล้วขึ้น 3 3เนี่ยจะยาวกว่าชาวบ้านเขาแล้วก็ลงมา 4 4 ไม่แลบหัว 1โอเคอันนี้คือเข้ากฎนะครับผมและ 5 ขึ้นมาสุดแล้วแล้วก็ลง A B C ตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบลง 1 2 3 4 อันนี้ 5 ใช่ป่ะ ก็เป็นไปได้นะครับผมตอนเนี้ยมันอาจจะทำ A B C อยู่ก็ได้นะผมก็ A B C เพื่อกลับตัวขึ้นไปข้างบนแต่ผมมองตอนเนี้ย 0.8 เนี่ยอาจจะมาเยี่ยมในระยะยาวก็ได้นะผม ลองดูโอเคต่อไป AVAX นะครับผม EGLD ข้ามไปก่อนเนาะเพราะว่า EGLD เนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะผมยังไม่ขยับไปไหนเอาเป็นว่า AVAX นะผมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้นะผมมันใช้งานไม่ได้แล้วกันเอาตัดไปเลยนะครับผม แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับผมก็คือการยก low ใช่ป่ะยก low ยก low ตรงนี้ แล้ว time frame 1 day เนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นนี่เลยนะผม trend line ตรงนี้ยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดอะไรเลยนะผมก็เอาเป็นว่าตอนนี้มันลงมาสุว่าขึ้นไปลงมาขึ้นมาลงมาตรงนี้นะผมช่วงประมาณ86 ดอลอะไรเงี้ยมันก็ยังรับอยู่ถูกไหมแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเด้งขึ้นนะครับผมมันก็ต้องไปเจอเส้นตรงตรงนี้เลยยื่นมานิดนึงนะยื่นมาปั๊บโอเคมาชนกันเลยนะผมก็เอาเป็นว่าตอนนี้มันจะต้องมาพ้นช่วงประมาณ100 ดอลก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่ามันช่วงนี้ผ่านเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะต่อไปเป็นโรสนะผมโรสเนี่ยเราก็มาคุยกันก่อนนะครับผมตามที่ผมบอกเลยนะผมถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถมายืนเส้นบริเวณแถวๆ 0.53 ได้เนี่ยมันต้องมาเจอ 0.47 ซึ่งมันลงมา 0.47 เรียบร้อยนะผมแต่ผมมองว่ามันอาจจะลงต่อก็ได้การขึ้นมาตรงนี้นะผมมันเป็น head and shoulder ตรงนี้head and shoulder ใช่ป่ะเสร็จแล้วทีเนี้ยถ้ามันแบะลงมาเมื่อไหร่เนี่ยเส้นตรงนี้นะผมเราก็มาดูกันว่ามันจะถึงเมื่อไหร่กันเชียวนี่เบรกลงมาก็ประมาณ 0.38 เนี่ยอาจจะมีการให้เห็นในช่วงนี้ก็ได้นะผมเพราะว่าลองมาดูเส้นตรงนี้กันนะเส้นตรงนี้คือเป็นเส้น trend line ที่เป็น neckline อะไรอย่างนี้นะผมก็อาจจะมีชนเส้นแถวๆ 0.38 ถึง 0.36 อะไรประมาณนี้นะผมก็ต้องเตรียมรับมือกันไว้ด้วยนะครับผมประมาณนั้น ต่อไป SAND นะผม SAND ลูกรักใครหลายๆคนนะผมที่ ผมเนี่ยตามกันมาตั้งแต่ตอนช่วงนี้นะครับผมถ้าเกิดใครตามกันมาตลอดนะครับผมก็จะเห็นว่าผมเนี่ย จิ้มตรงนี้แล้วพุ่งขึ้นปี๊ดเลยใช่ไหมซึ่งโซนนี้นะผมก็จะเป็นโซนแนวรับสุดท้ายนะครับผมที่มันจะสามารถอยู่ได้โอเค time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่หลายสัปดาห์แล้วนะครับผมก็คือมันขึ้นมาปุ๊บแล้วลงขึ้นลงอย่างเงี้ยเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบเลือกทาง ซึ่งการเลือกทางของมันเนี่ยมันอาจจะต้องมีการ sideway เกิดขึ้นนิดหน่อยนะผมเพราะว่าลูกพี่ใหญ่ของ BTC เนี่ยมันทำให้เกิดอารมณ์แบบนี้ ก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมมันมาชนเส้นอีกรอบนึงแล้ว ถ้าเกิดว่าดูใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆใกล้ๆนิดนึงเลยอ่ะจะเห็นว่าเนี่ยพอเมื่อมันมาชนเส้นนะผมมันก็จะเด้งเข้าเส้นทันทีเห็นไหมออกมาเส้นปุ๊บขึ้นเลยอ่ะลงมาเส้นปุ๊บขึ้นเลย อะไรอย่างงี้นะครับผมก็อาจจะเข้ามาตรงนี้ก็ได้อะโซนที่ผมบอกว่าน่ากดซื้ออะไรนี้นะผมก็แถวๆตรงนี้นั่นเองเห็นป่ะลงมาเสร็จปุ๊บยังไม่เกินเส้นนี้นะครับผมโซนเนี้ยคือมันเป็นโซนอันตรายสำหรับในการที่ cut loss นั่นเองนะผมถ้าเกิดว่ามันหลุดตรงช่วงนี้ไปเนี่ยมันจะไหลยาวไหลยาวมาถึงช่วงประมาณ 3.18 นะครับผมก็ลองดูนะครับผมว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เสี่ยงอะไรมากเกินไปนะผมก็ลองดูได้นะครับผมแต่เอาจริงเนี่ยผมอยากให้มันเบรกขึ้นไปก่อนนะครับผมเบรกแบบเส้นสวยๆก่อนนะครับผมก็ขึ้นมาตรงนี้ก็ปะขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ โอเค test เส้นตรงนี้ขึ้นต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ทรงของมันเนี่ยมันยังเป็นทรงขาขึ้นอยู่นะ ยังไม่มีอะไรที่แบบน่ากังวลนะครับผมเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะมันขึ้นมาประมาณเกือบมันขึ้นมาประมาณพันกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ1,100กว่าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยการที่มันจะพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยยาวๆนะผมก็ไม่แปลกใจอะไรเลย ต่อไปกาล่านะผมกาล่าเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นและกังวลเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็คือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคือต้องหลุดตรงนี้ก่อนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันมีการยก low ขึ้นยก low ขึ้นตรงนี้นะครับผมก็เป็นสัญญาณที่ดีในการที่ว่ามันจะขึ้นต่อนะครับผมแต่ตอนนี้มันเหลือแค่ยก high อย่างเดียวนะผม ถ้าเกิดว่าเราตีเส้นตรงนี้เราตีเส้น time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันยังต้อง sideway อยู่ sideway down นะครับผมก็ลงมาตรงนี้อาจจะมีการเด้งเส้นตรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็พุ่งต่อก็ได้นะผมแต่เราก็ประมาทไม่ได้นะผมก็ช่วงที่มันลงมาต่ำสุดเลยจริงๆเนี่ยมันควรที่จะเป็นช่วงประมาณสัก1 0.15 คือตรงเนี้ยมันเป็นโซนสุดท้ายเลยนะผมที่จะสามารถรับได้ แต่ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดอะเนาะโอเค วันนี้เรามาอัปเดต DAR กันสักนิดน้อยนะผม DAR เนี่ยจริงๆเนี่ยตอนนี้คือมันเลยจุดยอมแพ้มาแล้วนะผมก็จะยังไงก็ต้อง cut อะเนาะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัว RSI เนี่ยนะผมมันยังไหลลงมาไม่หยุดเลยนะผมก็ดู time frame day เป็นหลักเลยตอนนี้นะผมถ้าเกิดว่ามันไหลลงมาเนี่ย ให้มัน oversold ก่อนเนาะให้มัน oversold แล้วก็มีสัญญาณของการเป็น divergence อะไรแบบนี้ใน time frame day นะผมก็ปล่อยไปปล่อยไปก่อนเลยนะครับผมมันไม่ไหวแล้วอ่ะนะคนที่ซื้อมาแถวๆเนี้ยเขาก็ ปล่อยขายดีกว่า ไม่เอาแล้วไม่นู่นนี่นั่นนะครับผมก็กลายเป็นว่ามันร่วงอย่างต่อเนื่องถูกไหมอย่างนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมประมาณนี้อ่ะโอเค YGG นะผมก็เหมือนเดิมนะผมถ้าเกิดว่ามันยังไม่ oversold เนี่ยเราก็ ยังไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับผมคือตรงเนี้ยเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นเหรียญพวกกิวอะไรพวกนี้นะผมถ้าเกิดว่ามันหลุดมาช่วงประมาณสัก 4.2 แล้วไหลลงต่ออย่างนี้นะผมก็ต้องยอมแพ้เลยนะครับผมโซนเนี้ยคนที่ซื้อโซนเนี้ยนะผมจะต้องยอมแพ้แล้ว ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะไหลลงมายาวกว่านี้ก็ได้นะครับผมก็ต้องเอาใจช่วยกันหน่อยนิดนึงนะเพราะว่าหันหัวลงมาเรียบร้อยแล้ว Stoch RSI โอเค ENJ นะผมเราไม่ได้อัปเดตมาหลายวันเลยนะผมซึ่งโครงสร้างของเขานะผมตอนนี้มันก็เริ่มที่จะลด high ไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็ลด low ไปเรื่อยๆ ก็เป็นสัญญาณของการเป็นเขาเรียกว่า falling wedge นะครับผม แล้ว Stoch RSI เนี่ยมันฟ้องเลยว่าเฮ้ยมันจะตัดลงอีกแล้วนะครับผมก็เจอกันช่วงประมาณ 2.2 ดอลอีกรอบหนึ่งนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าลึกสุดเลยจริงๆตอนนี้นะผมตอนนี้ที่ผมมองไว้นะครับผมก็คือ 1.8 ดอล ENJ เนี่ยก็น่ากลัวนิดหน่อย น่ากลัวแล้ว คือโซนที่มันจะสามารถแบบต้องยืนให้ได้เลยนะครับผมก็คือช่วง 1.8 ถึง 1.7 เดี๋ยวผมจะทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมให้ดูละกันนะครับผมจะได้ดูกันง่ายๆเนาะ คนที่ดูโพยอะไรเงี้ยก็ copy ได้ โอเค Cocos นะผม Cocos เนี่ยก็ยังไหลยาวอยู่นะผมก็เป็นการปฏิเสธราคาตรงนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะ Cocos ถ้าไม่ไหวจริงๆนะผมก็ต้องcut loss ตรงนี้เรียบร้อย แล้วทีเนี้ยเรามาเจอกันที่ 1.2 ดอลถ้าเกิดว่ามันไม่มีการกลับตัวที่ 1.2 ดอลนะผมก็ต้องยังปล่อยไปก่อน โอเคสำหรับ Matic นะผมก็เรียบร้อย เอาจริงๆ คือ Head and Shoulder เรียบร้อยแล้ว แต่เอาเป็นว่าตอนนี้คือมันยังเป็นลูกผีลูกคนนะเนาะแต่อย่างไรก็ดีนะผมถ้าเกิดว่าตัดขายตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็สบายใจได้นะผมก็เจอกันที่บริเวณแถวๆสัก 1.5 ดอลแล้วกัน ตรงนี้คือ Stoch RSI เนี่ยมันก็ทิ่มลงมาเรียบร้อยแล้ว RSI ก็ทิ่มลงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โครงสร้างของ RSI เนี่ยก็จะเป็นในระดับขาลงอยู่นะครับผมก็เอาเป็นว่าตอนนี้มันน่าจะเป็นขาลงในระยะสั้นเรียบร้อยนะครับผมก็อาจจะมาเจอกันที่ 1.8 อีกรอบหนึ่งนะผมแล้วก็ 1.5 อะไรตามลำดับประมาณนั้นนะครับ ต่อไป FTT นะผม โอ้โห คือแบบตัวนี้มาแรงมากเลยนะผมมามีการทะลุขึ้นมาจากแนวต้านนะผม 1 แนวแล้วก็ลงมาพัก อย่างสวยงามนะผม สิ่งที่มันจะต้องพักเนี่ยคือตรงช่วงประมาณ 42-43 ดอลนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันพักเส้นบริเวณแถวนี้ได้เอาเปิดเส้น EMA ก่อนนะครับผมก็จะเกิดอะไรขึ้นอ๋อเส้น EMA มันมารับแล้วนะผมแล้วก็เส้นของเจ้าตัวนี้ก็ตัดกันเรียบร้อยโอเค เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเจ้าตัวนี้นะผมถ้าเกิดว่ามันมายืนอยู่บน42 43 ได้นะผมก็ถือว่าเป็นการ confirm ขาขึ้นนะครับผมในระยะยาว โอเค ต่อไป Harmony One นะผม Harmony One เนี่ยก็อย่างที่ผมขีดเส้นไว้ ดู time frame 4 ชั่วโมงนะผมเห็นป่ะ มันลงมาแบบเขาเรียกว่า channel นะครับผม channel ลงมาตรงนี้เป็นทำเป็นรูป flag ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็น flag ก็เป็นสัญญาณของการขึ้นต่อนะครับผมพอมันลงมาช่วงประมาณ 0.31 เรียบร้อยปุ๊บใช่ป่ะ มันเด้งต่อนะครับผมก็รอบนี้อาจจะเป็นการที่ว่าเอาลงมาปุ๊บแล้วค่อยเด้งขึ้นมา test ฐานตรงนี้แล้วก็พุ่งต่อก็เป็นไปได้นะผมสำหรับวันตามมาติดๆเลยนะผมสำหรับเจ้าเนียนั่นเองนะผมเนียเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูเส้น EMA เนี่ยเห็นป่ะก็คือมันมีการห่างกันเกิดขึ้นนะผมแล้วก็มันพยายามที่จะเกาะเส้น EMA 50 แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันชนแล้วก็ร่วงลงมานะผมตอนนี้คือถ้าเป็น time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นเส้นเจ้า neckline ตรงนี้นะผมมันเป็นเส้น trend line ปกตินะครับผมซึ่งมันเกินขึ้นมาแล้ว test ไปรอบหนึ่งแล้วชนตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะมันก็มีการเลือกทางชน2ที1 2ทีตรงนี้อ่ะ นับ3เลยไหม1 2 3โอเคนับ3เรียบร้อยปุ๊บใช่ป่ะมันเป็น triple top นะครับผมเรามันก็ แหกเส้นลงมาร่วงต่อเจอเส้นตรงนี้มารับปุ๊บเรียบร้อยเส้นประมาณช่วง17ดอลอะไรอย่างนี้นะผมก็บอกแล้วนะผมว่าล็อกกำไรกันไว้ก่อนถ้าเกิดว่าล็อกกำไรไว้เนี่ยเราก็แบบรู้สึกว่าโอเค รู้สึกดีอะไรประมาณนี้นะผมแต่ถ้าเกิดว่า ถือยาวมันก็อาจจะลงมาถึงประมาณ15ดอลก่อนก็ได้โอเคเรามาดู Fantom กันต่อนะผม Fantom นี่ไม่ใช่น้ำกระท่อมนะครับผม ใจเย็นๆนะครับ โอเคเอาตรงนี้โอ้โหโผล่ <laughs> มาถึงโซนขายเรียบร้อยนะผมก็เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ผมคิดว่านะมันต้องลงมาถึงช่วงประมาณ 2.3 ดอลมันต้องลงมาแล้วอ่ะเพราะว่ามันเกิดdivergence อย่างรุนแรงใช่ไหมอันนี้ขึ้นอันนี้ลงใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนหลายวันก่อนเลยแหละ นั่นแหละประมาณนั้นนะผมก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันตัวนี้สำหรับ Fantom โอเคต่อมา GuildFi ลงจบหรือยังผมว่ามันยังไม่จบนะมันต้องลงมาช่วงประมาณสัก 1.5 ดอลก่อนนะผมมันถึงจะโอเคสามารถดูพิจารณาต่อกันไปได้นะครับผม โอเคต่อไปเป็น Flux นั่นเองนะผม Flux Web 3.0 ตรงที่ผมวงนะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นมีการแหกเส้นขึ้นมานะผมจากเส้นตรงนี้นะแล้วไอ้สิ่งสีเขียวตรงนี้นะผมเอาเป็นว่าตรงเนี้ยมันจะต้องลงมาชนเส้นตรงแถวๆประมาณสัก 2.55 ก่อนนะผมแล้วมันอาจจะมีการลงต่อก็ได้นะผมมารับช่วงประมาณสัก EMA 200อะเนาะ
ช่วงประมาณสัก1ดอลถึง 1.2 ดอลผมตีไปเป็นเส้นสี่เหลี่ยมก่อนละกัน ประมาณนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่า โซนเนี้ยมันน่าจะมีให้เห็นกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการแค่ย่ำของราคาตรงแค่ตรงนี้ อันนี้เอาเป็นว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันย่ำตรงนี้ปุ๊บแล้วมันเด้งต่ออย่างนี้ก็โอเคสวยถือว่าสวยนะครับโอเคเรามาถึง KSM กันนะผมไม่ได้อัปเดตมานานมากเหมือนกันนะก็อาจจะเป็นการทำhead and shoulder แบบกลับหัวนะครับผมนี่ประมาณนี้โอเคอันนี้ไหล่อันนี้หัวอันนี้ไหล่นะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีการเขียวตรงนี้เกิดขึ้นนะผมแล้วปิดวันไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไหล่อีกข้างหนึ่งนะครับผมอันนี้แต่ว่า ผมมองว่ามันน่าจะเป็น double bottom ก่อนนะ double bottom แล้วก็เด้งขึ้นไปต่อประมาณนี้โอเค IMX นะผมก็ยังอยู่ตรงที่เดิม <laughs> ไม่ไปไหนเลย โอเคก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมก็คือยังลด high ลด high อยู่นะผมก็มีพุ่งขึ้นเล็กน้อยนะทำกำไรระยะสั้นกันไปก่อนนะครับผมแล้วทีเนี้ยการลด high ลด high ลด low ไหมลด low อยู่นะครับผมแต่สิ่งที่มันจะต้องมาทำเลยนะผมใน IMX เนี่ยมันก็คือว่ามันจะต้องลงมา3ดอลก่อน มันถึงจะมีการแบบทำ pattern กลับตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมก็รอดูกันต่อไปนั่นเองนะผมคือตอนนี้มันติดเส้นตรงนี้อยู่แล้วก็ต้องขึ้นมาช่วงประมาณ EMA 50 ก่อนนะมันถึงจะมีการขึ้นมาถ้าเกิดว่าเราดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย สังเกตว่ามันมาชนเส้น EMA 200 ถูกป่ะแต่ตอนนี้ มันจะกลับมายืนอยู่บนเส้น EMA 50 ให้ได้นะผมถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่ได้เนี่ยอาจจะเป็นการแบบเด้งลงมาตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปแล้วมายืนตรงนี้ขึ้นต่ออะไรอย่างนี้นะผมก็ตรงเนี้ย ก็สวยนะเอาจริงๆคือมันเป็น position ที่สวยมากเลยนะผมช่วงประมาณ ไม่เกิน4ดอลเนี่ย สวยจริงๆนะราคาแบบนี้โอเคก็จบกันไปสำหรับเหรียญในกระดานนะครับผมที่ผมตามกันอยู่แล้วหลายๆคนเนี่ยกำลังตามกันด้วยนะครับว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมก็ได้ทำการวิเคราะห์กันมาแล้วโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมขอให้ทุกคนนั้นได้กำไรแล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับผมจากโควิดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมช่วงนี้ไม่มีเพื่อนใหม่ๆมาเลยก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆมั่ว